ครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง2เล่นกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวโมเดลวันพีชกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้จะเป็นหัวหน้าหน่วยที่1คือเมาโก้นกฟินิกส์นะครับ แล้วก็ไดมอนด์โจนนะครับหัวหน้าหน่วยที่3ของกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิว2ตัวพร้อมกันเลย ตัวนี้นะครับก็คือหัวหน้าหน่วยที่1ของกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวนะครับ คือนกฟินิกส์เมาโก้นั่นเองครับ ถ้าจำไม่ผิดผมจำผลได้น่าจะเป็นโทริโทรินะครับ ถ้าผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ มาโก้นะครับ ผลที่เขากินเข้าไปคือผล นกฟินิกส์นะครับ สามารถรักษาตัวเองได้และสามารถรักษาผู้อื่นได้นะครับ เป็นรองกัปตันของกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือไดมอนด์โจสนะครับหัวหน้าหน่วยที่3ครับ ผลที่เขากินเข้าไปผมจำชื่อผลไม่ได้นะครับ แต่เป็นผล diamond นั่นเองครับ สามารถเปลี่ยนร่างกายตัวเองให้กลายเป็น diamond ทั้งตัวได้นะครับ เช่นเราใส่ชุดเกราะอย่างนี้นะครับ ก็สามารถเปลี่ยนได้เลย เราจะมาดูตัวโมเดลกันเลยนะครับ ตัวมาโก้นะครับ จะมีรายละเอียดคือเป็นเสื้อนะครับ เสื้อสีชมพูนะครับ ตามฉบับของมาโก้ใน มังงะเลยนะครับ นี่ ตัวนี้ผมได้มาที่เมกาพลาซ่านะครับ ราคา120 บาทนะครับ นี่ครับ อาจจะไม่ได้ดูสวยตัวใหญ่นะครับ แต่ว่าผมก็รู้สึกว่าดีเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ส่วนไดมอนด์โจสก็คือจะเป็นฐานนะครับ นี่นะครับ เราจะมาดูรายละเอียดของตัวไดมอนด์โจสก่อนนะครับ นี่นะครับ แขนข้างหนึ่งของไดมอนด์โจสที่ทำมือ กำแบบนี้นะครับ ก็คือเปลี่ยนเป็น diamond เรียบร้อยแล้ว นี่นะครับ นี่อันนี้กล้ามบึกบึนมาก นี่นะครับ เรามาดูเมาโก้กันต่อเลยนะครับ นี่ตัวเมาโก้ก็จะเป็นแบบนี้ครับ อันนี้เป็นตากลุ่มโจรสลัดหนวดขาวนะครับ นี่ ตามสไตล์ของเมาโก้เลยนะครับ เดี๋ยวจะเก็บ insert แบบสวยๆให้ดูนะครับ 1 2 3นี่นะครับ นี่นะครับคือ insert สวยๆนะครับ เราสามารถหาซื้อได้ที่เมกาพลาซ่านะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ อยากให้รีวิวโมเดลอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกำลังใจด้วยนะครับผม วันนี้ก็ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ